ตำนานยักษ์เชียงใหม่ ปู่แสะย่าแสะ พิธีกินควาย พิธีเลี้ยงดง เรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นตำนานเรื่องเล่าที่เก่าแก่อีกตำนานหนึ่ง ของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเก่าแก่ ที่มีกันมาอย่างช้านาน พิธีที่ว่านั้นก็คือพิธีเลี้ยงดง หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่า พิธีเลี้ยงยักษ์ปู่แสะย่าแสะ ที่เชื่อได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวลัวะ โดยสถานที่จัดงานหรือพิธีกรรมนี้นั้น มักจะจัดการที่ลานใกล้กับวัดพระธาตุดอยคำ โดยพิธีกรรมเลี้ยงดงนี้นั้น จะต้องมีการจัดพิธีบวงสรวง ปู่แสะย่าแสะ และต้องมีพิธีล้มควาย ซึ่งควายตัวนั้นจะต้องเป็นควายที่มีลักษณะเขาเพียงหู และต้องจัดเตรียมชำแหละควายเป็นชิ้นๆไว้บนใบตอง จากนั้นก็ให้ร่างทรงของปู่แสะย่าแสะที่ใส่เสื้อสีขาว นุ่งสโลง และมีผ้าคาดหัวสีแดง อัญเชิญดวงวิญญาณของท่านทั้งสอง มาสิงสถิตอยู่ในร่างของเขาผู้นั้น และเมื่อดวงวิญญาณของยักษ์ปู่แสะย่าแสะ ได้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างทรงแล้ว ร่างทรงก็จะเข้าไปในลานที่ได้เชือดควายเอาไว้ จากนั้นร่างทรงที่ตอนนี้เชื่อได้ว่า เขาถูกสิงสู่จากดวงวิญญาณของปู่แสะย่าแสะ เขาผู้นี้ก็จะทำการฉีกขย้ำหรือกัดกินควายแบบดิบๆ อย่างอร็ดอร่อย ซึ่งภาพเหล่านี้ก็เป็นที่ตื่นตระหนกและสยดสยองต่อผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก และหากว่าดวงวิญญาณของท่านทั้งสองกินควายดิบๆจนอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น วิญญาณของท่านทั้งสองก็จะออกจากร่างของร่างทรงไป ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นอันจบพิธี พิธีกรรมนี้ได้สืบเนื่องมาจากตำนานตำนานหนึ่ง ตามตำนานนั้นได้เล่าขานกันมาว่า ปู่แสะยักษ์จิคำ และย่าแสะ ยักษ์ตาเขียว ท่านทั้งสองมีบุตรอีกหนึ่งตน ในสมัยนั้น ได้บอกเล่ากันมาว่า พระพุทธองค์ได้เสด็จมายังดินแดนแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่พำนักและพักอาศัยของยักษ์สามตนพ่อแม่ลูก แน่นอนว่าเมื่อยักษ์สามตนพ่อแม่ลูก ได้เห็นพระพุทธองค์ ก็เกิดหิวจนน้ำลายไหลและอยากจะฉีกเนื้อหนังกัดกินร่างกายของพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์ได้เดินทางมาใกล้ในจุดที่ยักษ์ทั้งสามตนนั้นอยู่อาศัย ยักษ์ทั้งสามตน จึงได้ปรากฏตัวออกมาขวางทางเดินเอาไว้ จากนั้น ยักษ์ทั้งสาม ก็มีท่าทีที่คิดจะคุกคามและจับพระพุทธองค์กินเป็นอาหาร พระพุทธองค์เอง ก็มีความเข้าอกเข้าใจ ในธรรมชาติของยักษ์สาที่ชอบจับมนุษย์กิน พระพุทธองค์ จึงได้ท่องบทสวดแผ่เมตตาให้กับยักษ์ทั้งสามตนพ่อแม่ลูก และด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพ ก็ได้ส่งผลไปยังดวงจิตของยักษ์ทั้งสามตนทำให้อารมณ์หิวจนหน้ามืดและเกลี้ยกล่อมของยักษ์ทั้งสามตนนั้น เกิดสงบและเย็นลง ยักษ์ทั้งสามพ่อแม่ลูกจึงได้จำแลงกายกลับลงเป็นคนตัวเล็กและได้เข้ามากราบเคารพพระพุทธองค์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในบารมีและพลังแห่งพุทธานุภาพ เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธองค์จึงได้กล่าวเทศนาแก่ยักษ์ทั้งสามตนพ่อแม่ลูกจนยักษ์ทั้งสามตน เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในรสของพระธรรมเป็นอย่างมาก ยักษ์ผู้เป็นบุตรชายนั้นจึงได้ขอถือศีลห้าและละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจึงได้ขอออกบวชเป็นฤาษีอยู่ที่หุบเขาอุชบพตโดยได้มีนามว่าฤาษีสุเทวาฤาษีในภายหลังจากเหตุการณ์นั้นนั่นเอง ซึ่งต่างจากยักษ์ผู้เป็นพ่อและแม่ผู้ที่ได้เป็นยักษ์และออกล่าจับกินผู้คนมาอย่างช้านานแล้ว ซึ่งแม้จะซึ้งในรสของพระธรรมแต่ก็ไม่อาจที่จะตัดใจและเลิกที่จะกินผู้คนได้ ยักษ์สองผัวเมีย จึงได้ต่อรองขอให้พระพุทธองค์ยกเว้นให้เป็นกรณีพิเศษ โดยยักษ์ทั้งสองผัวเมีย ได้กล่าวกับพระพุทธองค์ว่า ตนทั้งสองเป็นยักษ์มาอย่างช้านานกินคนมาก็มากแล้วหากว่าจะให้ตน หักดิบ เลิกกินคนไปเลยนั้น มันย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ยังไงซะ พวกตนทั้งสอง ก็จะขอกินคน เพียงแค่ปีละสองครั้งเพียงเท่านั้น เพื่อประทังความอยากและความหิว โดยที่จะไม่ขอกินไปมากกว่านี้ แน่นอนว่าข้อต่อรองนั้นพระพุทธองค์ผู้ละแล้วซึ่งกิเลสและสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ย่อมไม่ยอมให้เกิดการเข่นฆ่าเอาชีวิตผู้คนอีกเป็นอันขาด พระพุทธองค์จึงได้หาข้อสรุปกันใหม่ซึ่งทั้งหมดก็หาข้อสรุปกันอยู่นาน จนในที่สุดแล้วก็ได้ข้อสรุปที่ดีที่สุดนั่นก็คือพระพุทธองค์ ได้อนุญาตให้พญายักษาสองผัวเมีย สามารถที่จะกินเนื้อสัตว์ได้เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นมิให้มากไปกว่านั้นเป็นอันขาด โดยก่อนที่พระพุทธองค์จะเดินทางต่อไปนั้น ท่าน จึงได้ถอนเกศาของท่านบางส่วนออกมาและได้มอบเกศาเหล่านั้น ให้กับยักษ์ทั้งสองตน ซึ่งเกศาเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งเตือนใจแก่ยักษ์ทั้งสองตนว่าหากวันใด ยักษ์ทั้งสองตน คิดที่จะกลับไปล่าและกินมนุษย์เป็นอาหาร หรือฆ่าชีวิตของสัตว์ก็ให้ยักษ์ทั้งสองตนโปรดมองดูเกศาของพระพุทธองค์ แล้วให้นึกถึงคำพูดของท่านและคำมั่นสัญญา ที่ยักษ์ทั้งสองตนนั้น ได้เคยลั่นวาจาไว้กับพระพุทธองค์ พูดจบ พระพุทธองค์ก็ได้คล้อยหลังจากไป หลังจากล่ำลากันแล้ว ในภายหลัง ปู่แสะก็ได้ปักหลักดำรงชีพอยู่เชิงดอยสุเทพหรือใกล้ๆกับวัดฝายหิน ส่วนยักษ์ย่าแสะนั้น ก็ได้แยกย้ายไปและปักหลัก ดำรงชีพอยู่ที่ถ้ำดอยคำ เพื่อทนุบำรุงและรักษาดูแลพระเกศาของพระพุทธองค์ให้เป็นอย่างดี และท่านเอง ก็ดำรงชีพอยู่ที่นั่นจนสิ้นอายุขัยไปตามกาลเวลา และนี่จึงเป็นตำนานเล่าขาน ที่เกี่ยวข้องกับยักษ์ แห่งเมืองเชียงใหม่ และพิธีกรรมเลี้ยงดงสืบต่อมา โดยในปัจจุบันนี้ รูปปั้นหรือศาลที่สักการะบูชาของยักษ์ปู่แสะและย่าแสะ ก็ได้ตั้งอยู่ที่ทางขึ้นของวัดพระธาตุดอยคำ และภายในตัววัดเองก็มีด้วยเช่นกัน เพื่อให้เป็นที่กราบไหว้ต่อผู้ที่เคารพบูชา และได้มาขอโชคลาภเลขเด็ดต่างๆ ซึ่งแม้ในปัจจุบันนี้ พิธีเลี้ยงดงก็ยังคงมีอยู่ แม้ว่าวันเวลานั้นจะผ่านไปแล้วอย่างเนิ่นนานก็ตาม ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ